สวัสดีครับ ผมอายุ 25 เรื่องที่จะถามเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมมาก อย่าเพิ่งนึกขำไปนะครับ เขาจั่วมาอย่างนี้เลยค่ะ ผมอยากทราบ
อ๋อค่ะ
ผู้ชายมียาคุมกำเนิดไหมครับ
ค่ะ
คือผมกับแฟนเนี่ยมีอะไรกันเนี่ย
อืม
พอใช้ถุงยางอนามัยผมรู้สึกอึดอัด
อืม
ทั้งๆที่มันเป็นขนาดที่พอดี
อืม
แต่รู้สึกว่ามันก็คันด้วยครับ ผมจึงไม่อยากใช้นะคะและเวลา
อืม ค่ะ
ถุงเนี่ยแฟนก็ต้องกินยาคุมฉุกเฉิน แต่ผมก็คิดว่ามันไม่ชัวร์
อืม
มันมียาคุมของผู้ชายไหมครับ
อืม
ผมไม่อยากให้แฟนต้องเดือดร้อนมานั่งกินทุกวันทุกครั้ง ถ้าทำหมันเนี่ยผมคงทำไปแล้วถ้าทำได้
อืม
แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะทำหมันครับ
ดูมีความเป็นห่วงแฟนเนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าน่ารักน่ารักแต่ว่าคือถามว่า อ่ะการคุมกำเนิดอ่ะเอางี้ก่อนการคุมกำเนิดของผู้ชายมียาคุมไหมไม่มีนะคะไม่มีการกินยาเพื่อคุมกำเนิดของผู้ชายนะเพราะว่า มันไม่ได้มีวิธีการคุมกำเนิดในการคือของผู้ชายอ่ะจะคุมได้ก็โอเคใส่ถุงยางอย่างที่รู้นะคะใส่ถุงยางเนี่ยดีแล้วเนาะก็คือทั้งป้องกันในเรื่องของการท้องแล้วก็ในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็อีกนึงก็จะเป็นในเรื่องของในเรื่องของการหลั่งนอกอะไรเงี้ยหมอไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าบางทีอ่ะมันก็จะมีการหลั่งน้ำเชื้อออกมาก่อนที่เราจะเสร็จนะคะบางทีไม่รู้ตัวหรือไม่ทันอ่ะมันก็มีโอกาสที่มันจะแตกข้างในได้นะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสท้องได้เช่นกันนะคะแล้วก็อย่างนึงก็คือทำหมันอ่ะซึ่งทำหมันเราก็ต้องทำเมื่อ เราจะไม่มีลูกแล้วแน่นอนนะคะเพราะทำหมันมันต่อยากมากผู้ชายต่อได้ถามว่าต่อได้ไหมแต่ต่อยากเนาะแล้วโอกาสที่จะต่อเราจะแบบ ได้มากลับมาคืออะไรที่มันถูกตัดขาดไปแล้วแล้วผูกไปแล้วว่าเวลามันมาต่อมาจะไม่ได้แบบดีเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ต้องให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายคุมกำเนิดนะคะซึ่งง่ายกว่านะคะก็จะมีการกินนะถ้าการกินยาคุมทุกวันใช่ไหมคะวันละ1เม็ดเนาะอันนี้กินถ้าไม่อยากให้แฟนกินนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะบอกก่อนว่าในการกินยาคุมกำเนิดเนาะมันก็จะมีข้อดีด้วยเนาะอย่างเช่นในเรื่องของคนที่มีการเรื่องของปวดท้องน้อยนะคะก่อนที่มีประจำเดือนนะคะหรือมีอารมณ์ที่มันแบบแปรปรวนสวิงก่อนที่มีรอบเดือนนะคะ นะหรือว่ามีพวกสิวหน้ามันอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการกินยาคุมแล้วก็ช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะคุมกำเนิดด้วยแล้วก็แฟนมีปัญหาต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะการกินยาคุมเนี่ยมันก็จะช่วยด้วยนะคะถ้าไม่อยากให้กินทุกวันนะมันก็จะมีการฉีดนะคะฉีดทุก3เดือนนะคะหรือฉีดทุก1เดือนนะคะการฉีดทุก3เดือนเนี่ยประจำเดือนก็จะไม่มาช่วงแรกๆอาจจะกระปิดกระปอยนะคะสุดท้ายมันจะไม่มาเลยนะคะ เนาะก็เป็นการคุมกำเนิดแบบยาวๆนะคะแล้วก็ แบบทุก1เดือนก็คือเดือนฉีดเดือนละครั้งนะคะอันนี้จะมีรอบเดือนมาอยู่อันนี้ปกตินะคะหรือจะเป็นการฝังนะคะฝังถ้าเกิดคิดว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มีอยากมีลูกนะยาวเลย3ปี5ปีนะคะก็คือฝังก็จะเป็นฝังยาคุมกำเนิดนะคะก็จะฝังตรงต้นแขนนะคะตรงนี้นะคะต้นแขนนะคะ3ปี5ปีซึ่งยาวมากเนาะหรือว่าจะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ห่วงอนามัยนะคะก็อยู่ได้นานเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้หญิงอ่ะมันมีวิธีการคุมกำเนิดที่มันมากกว่าแล้วก็ มี จะมีแต่ละวิธีอะค่ะมันจะตอบโจทย์เหมาะสมกับเราแบบแล้วแต่ว่าเราอะจะสะดวกที่จะคุมกำเนิดแบบไหนแล้วก็แนะนำว่า ให้ผู้หญิงเป็นคนคุมค่ะจะง่ายกว่าเนาะการใส่ถุงยางอาจจะกี้บอกว่ามีในเรื่องของว่ามันคับใช่ไหมอาจจะดูซิไซส์หรือเปล่าอาจจะลองปรับขึ้นอีกไซส์นึงไหมนะถ้ารู้สึกว่ามันคับไปอะค่ะก็ไม่เหมาะแล้วเนาะอาจจะคับไปและในเรื่องของการคันอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแพ้ถุงยางหมายถึงว่าแพ้สารหรือแพ้ ตัวยางที่เอามาทำอะค่ะตรงนั้นเนาะก็อาจจะต้องลองดูแหละว่าเรามี เราแพ้ แบรนด์ไหนหรือยี่ห้อไหนอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนลองเปลี่ยนดูค่ะอืม
ค่ะ
รักคืออะไร